เห็นว่านายกรัฐมนตรีโทรหาแล้วก็สั่งตรงให้ดูแลเรื่องนี้นายกกำชับกำชาอะไรบ้างคะคุณวราวุธ
ครับท่านเห็นข่าวตามที่ปรากฏเป็นข่าวมาตอนต้นอาทิตย์นะครับ แล้วท่าน
ค่ะ
ค่ะ
ก็มีความเป็นห่วงนะครับ ทั้งห่วงทั้งในตัวของผู้เร่ร่อนเองถึงความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ห่วงถึงคนเดินไปเดินมาคนเดินถนนด้วยนะครับ
อา ค่ะ
ท่านก็บอกว่าขอให้ทางกระทรวงพมเนี่ยเร่งเข้าไปดำเนินการแก้ไขปัญหานะครับ ดังนั้นเบื้องต้นเนี่ยพอเราเองทางกระทรวงได้ทราบข่าวเมื่อตอนประมาณตอนบ่ายของวันจันทร์นะครับ มีคน inbox เข้ามาหาผมก็
ค่ะ
เย็นวันนั้นเลยเย็นวันจันทร์เลยเนี่ยประมาณสี่ทุ่มกว่าๆนะครับ ผมก็ได้ให้ทางเจ้าหน้าที่ของกระทรวงพมเนี่ยโดยศูนย์ศูนย์เร่งรัดจัดการสวัสดิภาพประชาชนเนี่ยเข้าไปที่จุดที่เป็นข่าวนะครับ หน้าห้างที่ป้ายรถเมล์ก็ก็เจอนะครับ ตามที่เป็นข่าวมีอยู่ห้าท่าน เป็นสุภาพบุรุษสามท่าน แล้วก็สุภาพสตรีสองท่านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีบางท่านเนี่ยเป็นผู้สูงอายุด้วย นะครับ ก็ก็ได้พูดคุยกันนะครับคราวนี้ประเด็นอยู่ที่ว่าพอพูดคุยกันแล้วเนี่ยทางกระทรวงพมเราเองเนี่ยเรามีศูนย์เรียกว่าเป็นสถานนะครับ สถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งนะครับ ทั่วประเทศเนี่ยเรามีอยู่ สิบเอ็ด สถานนะครับ ซึ่ง สิบเอ็ด สถานนี้เนี่ยเราดูแลพี่น้องคนเร่ร่อนหรือคนไร้ที่พึ่งคนไร้บ้านเนี่ยอยู่ประมาณเกือบ ห้าพัน คน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ การดูแลเนี่ยเราดูแลคือกินอยู่กับเราเลยนะครับ แล้วก็มีอาหารให้ทานมีที่พักที่นอนอย่างปลอดภัย แล้วก็มีการส่งเสริมอาชีพให้ด้วย เพื่อที่จะให้พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยสามารถตั้งหลักได้ แต่ประเด็นที่สำคัญครับคุณคุณเก๋พี่พี่อ้อครับ
ค่ะ
ค่ะ
คือต้องเขาเจ้าตัวเนี่ยต้องยินยอมที่จะเข้ามาอยู่ในสถานของเราในสถานคุ้มครองของเรา
เนี่ยปัญหาเดิมเนาะรัฐมนตรี อืม
ใช่ครับ คือถ้าถ้าถ้าไปบังคับหรือว่าไปไปเชิญเขาเข้ามาโดยที่เจ้าตัวไม่สมัครใจเนี่ย
เดี๋ยวก็หนีกลับออกไปอีก
มันก็จะกลายเป็น
อืม
เป็นเรื่องอื่นอีก มันจะโดนเดี๋ยวดีไม่ดีเนี่ยทาง
อืม
กฎหมาย
พมจะโดนฟ้องกลับได้
อ่า
ค่ะ
นะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่ก็คือว่าบางท่านจะยอมเข้ามาอยู่ในในในสถานคุ้มครอง แล้วก็ฟื้นฟูนะครับ
ค่ะ
แล้วก็บางท่านก็จะไม่ยอมก็จะกระจายแยกย้ายกันไป มันก็เหมือนกับว่าย้ายจากที่หนึ่งไปอยู่อีกที่หนึ่ง
ค่ะ
ทีนี้ต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่าการที่จะไปเป็นคนเร่ร่อนเนี่ยมันจะมีสาเหตุมาจากสองสามอันนะครับ ประเด็นแรกเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องปัญหาเศรษฐกิจบ้าง
อืม
นะครับบางคนนะครับ เป็น คนคนที่เรียกว่าผู้สูงอายุที่ทางครอบครัวเนี่ยดูแลไม่ไหวก็ หอบข้าวหอบผ่อนออกมามาอยู่ข้างนอกนะครับ
ค่ะ
บางคนนั้นเนี่ยโดนทำร้ายในบ้านนะครับ จนไม่อยากอยู่ในบ้านแล้วก็ออกมาอยู่ข้างนอก แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เจอเจอก็จะเป็นคนที่มีอาการทางจิตอ่อนๆนะครับ ยังไม่ถึงขั้นรุนแรง
อืม
แล้วก็ครอบครัวเนี่ยดูแลไม่ได้ ก็เลยขับไล่สายส่งออกมาอยู่บนพื้นถนน
อืม
นะครับ ซึ่งในกรณีที่เป็นอาการทางจิตอ่อนๆนั้นเนี่ย ถ้าหากว่าเราไม่เร่ง แก้ไขหรือว่าเยียวยาเขาเนี่ยนะครับ ปล่อยเวลานานไปเนี่ย อาการทางจิตมันจะทวีความรุนแรงมากขึ้นจนในที่สุดเนี่ย อาจจะเกิดถึงอาการที่ว่าทำร้ายคนเดินผ่านไปผ่านมาตามที่เราเคยเห็นเป็นข่าวนะครับ
ค่ะ
ค่ะ จริง เพราะว่าวันก่อนเนี่ยก็มีคนอยู่ๆก็ก็คือโพสต์เฟซขึ้นมาบอกว่าเขาเนี่ย
อืม
เดินอยู่ดีๆแล้วก็แบบมีคนเข้ามามาทำร้ายเขา
ทำร้าย
อ่า
เออ
แล้วก็แบบ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเขาไม่ได้รู้จักด้วยนะ
ค่ะ
คืองงคือแล้วแบบคนก็คิดว่าแบบบางทีเนี่ยคนมองไม่รู้คิดว่าเป็นเรื่องสามีภรรยาเรื่องอะไรเพราะผู้ชายเข้ามาทำร้ายผู้หญิงแล้วชกน้องเขางงงแล้วบอกช่วยด้วยช่วยด้วยเพราะดีตรงนั้นเนี่ยมันมีพี่วินแล้วพี่วินเขาก็เลยแบบช่วยกันพอพอทำวิ่งหนีไปก็ช่วยกันจับกลับมาเนี่ยมัน
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
อืมครับ
เคสพวกนี้คือแบบมันมันเลยทำให้คนมันมีความหวาดระแวงด้วยนะรัฐมนตรี
ครับ ถูกต้องครับอันนี้ก็เป็นหน้าที่ที่ทางพมเราเนี่ยเร่งเข้าไปดำเนินการคือต้องฝากเรียนทางรายการไปยังท่านผู้ฟังนะครับว่า
ค่ะ
ถ้าหากพบเห็นขอทานหรือโดยเฉพาะคนเร่ร่อนคนไร้บ้านอย่างกรณีที่เป็นข่าวเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขอให้โทรมาแจ้งได้ที่ศูนย์ร้องเอ่อศูนย์หนึ่งสามศูนย์ศูนย์นะครับสรสแล้วก็เจ้าหน้าที่เราเนี่ยจะออกปฏิบัติการภายในไม่เกินสามสิบนาทีอัน
ค่ะ อืม
ค่ะ
นี้ยืนยันได้เพราะว่าผมเองได้
อ๋อ
ได้ทดลองเนี่ยสองสามครั้งแล้วด้วยตัวเองนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ก็ได้รับการเอ่อเรียกว่าการตอบสนองอย่างดีของเจ้าหน้าที่ในแต่ละพื้นที่นะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
เอ๊ะ แล้วปฏิบัติการปฏิบัติการภายใน
แล้วก็ กับ
สามสิบ นาทีนี่คือหมายถึงว่าไป ไปจับเขาแล้วเอาเขาไปไว้ที่ไหนหรือว่ายังไงเหรอคะ
ไม่ไม่ได้เข้าไปจับต้องย้ำก่อนว่าเราจับไม่ได้อย่างที่เรียน
จำไม่ได้อย่างที่
อาๆ
เบื้องต้น
ๆ
บอกไงอืม
นะครับแต่ว่าเข้าไปพูดคุยก่อนเบื้องต้นนะครับว่า
อ๋อ
ค่ะ
ทำไมถึงได้มาอย่างนี้เกิดเหตุอะไรขึ้นแล้วทางกระทรวงพมเราแก้ไขอย่างไรได้ไหมนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยพอเอ่อคนไร้บ้านหรือเอ่อผู้ที่ไร้ที่พึ่งเนี่ยเจอเจ้าหน้าที่เข้าไปพูดคุยเนี่ยก็จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นสองสามอย่างนะครับทางเป็นไปได้อันที่อันที่หนึ่งเนี่ยคือเขาเห็นแล้วเขาก็จะเดินหนีเลยไม่เอาก็
ค่ะเช่นเล่าให้ฟังหน่อย อืมไม่
ค่ะ
ย้ายไปที่อื่นต่อ
เอาไปดีกว่าอ่า
ไม่อยากยุ่ง
ซึ่งก็จะไม่เกิดประโยชน์อะไร
อ่า
อืม
กับอันที่สองเนี่ยเขาจะชัตดาวน์ไม่คุยไม่หือไม่อือเลยนะครับเพราะว่าเขาไม่คุ้นเคยเขาไม่มีความสนิทด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับดังนั้นการดีลกับคนเร่ร่อนหรือคนไร้บ้านเนี่ยต้องใช้ความอดทนพอสมควรแล้วก็ต้องใช้เอ่อเรียกว่าจิตวิทยาพอสมควรนะครับ
อืม
ค่ะ
ทางทีมสหวิชาชีพเนี่ยก็จะต้องทำความเข้าใจค่อยๆทำความคุ้นเคยแล้วพอถึงณจุดหนึ่งเนี่ยพอเขามีความคุ้นชินกับทางเจ้าหน้าที่เราเนี่ยเขาจะเริ่มเปิดรับแล้วก็พูดคุยได้ทราบถึงปัญหาของเขาได้ละเอียดมากขึ้น
ค่ะ
นะครับซึ่งในกรณีเช่นนี้เนี่ยเวลาเราลงพื้นที่เนี่ยเราไม่ได้ไปคนเดียวเรามีทีมของเราไปไปค่อยๆพูดคุยไปอะไรเพื่อที่จะทำให้เอ่อทางทางทางคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ยมีความสบายใจมากขึ้นและพร้อมที่จะคุยกับเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ อย่างที่บอกว่า
อืม
เอ่อ หลักๆแล้วเองเนี่ย เขาก็ไม่ได้สมัครใจ แล้วก็ไม่ได้อยากให้เราช่วยด้วยอะนะคะ แต่ว่าพอมันมีภาพแบบนี้เกิดขึ้น ซึ่งที่เราเห็นตามโซเชียลอาจจะไม่ใช่ที่แค่ที่นั้นที่เดียวนะคะ อาจจะมีที่อื่นๆด้วย อย่างเรื่องของมาตรการในการแก้ไขกฎหมาย การบังคับใช้กฎหมาย การบทลงโทษอะไรแบบนี้ค่ะ มันจะมีการปรับปรุงหรือมีการแก้ไขไหมคะ ในอนาคตอะค่ะ เพื่อให้เขาร่วมมือกับเราอะค่ะ ในการจัดระเบียบ
ต้องเรียนว่าประเด็นเรื่องคนเร่ร่อนเนี่ยนะครับหรือคนไร้บ้านเนี่ยอันนี้เป็นประเด็นที่ค่อนข้างละเอียดอ่อน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าประเด็นแรกเนี่ยบางครั้งถ้าเขามีอาการทางจิตเนี่ยแล้วจะไป หาว่าเขาทำผิดกฎหมายเลยหรืออะไรเลยเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ประเด็นที่ยังต้องถกเถียงกันอยู่พอสมควร
อืมค่ะ
นะครับเพราะว่ามันจะกลายเป็นว่าถ้าหากว่าอยู่ๆเราไปเอาตัวเข้ามาเลยมันจะไปละเมิดสิทธิของเขาหรือเปล่านะครับ
อืม อ่า
แล้วก็ถ้าการที่เขาอยู่เฉยๆตรงนั้นมันเป็นการทำผิดกฎหมายมาตราใดหรือว่ากฎหมายอะไรหรือไม่นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่คงต้องมาถกถกกันพอสมควรว่าจะดำเนินการในลักษณะใดเพื่อที่จะไม่ได้ไป
ค่ะ
violate หรือว่าไปละเมิดสิทธิ์ของของบุคคลนั้นๆนะครับ
อืม
ค่ะ
คราวนี้สิ่งที่ พอเกิดปัญหาปุ๊บเนี่ยแน่นอนทางพม.เราจะต้องเข้าไปคอยแก้ไขไม่ว่าจะเป็นการไปเชิญตัวมาบาบำบัดเอ่ยหรือว่าหาสถานที่อยู่ให้
ค่ะ อืม
ให้เรียกว่าเป็นหลักเป็นแหล่งนะครับอย่างเช่นกทมเองเราทำงานคู่กับทั้งกทมทั้งมูลนิธิภาคเอกชนหลายฝ่ายกทมเองก็กำลังปรับปรุงพื้นที่ของการประปานะครับที่แยก
ค่ะ
ค่ะ
แม้นศรีนะครับทำเป็นศูนย์สำหรับคนไร้ที่พึ่งหรือว่าศูนย์สำหรับคนเร่ร่อน
อืม
นะครับจะมีที่พักจะมีอาหารมีห้องน้ำอะไรให้นะครับคราวนี้นี่คือการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ
ค่ะ
ค่ะ
แต่การแก้ปัญหาที่ต้นเหตุนั้นเนี่ยผมยังเชื่อว่าการใช้สถาบันครอบครัวนะครับการใช้ความอดทนนะครับในในในสมาชิกครอบครัวว่าเวลาเกิดเหตุอะไรขึ้นมานั้นเนี่ยนะครับก็ช่วยกันแก้ปัญหาก่อนที่มันจะละบานปลายอย่างเช่นถ้าหากว่าบุคคลที่อยู่ในบ้านนั้นเริ่มมีอาการแปลกๆนะครับ
อืม
ค่ะ
พฤติกรรมแปลกๆนั้นอาจจะหารือกับ ผู้เชี่ยวชาญด้านเรื่องจิตแพทย์นะครับหรือว่า
ค่ะ
หาคุณหมอก่อนนะครับในการเยียวยาเพราะว่า ถ้าหากว่าเราขับเขาออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะกลายไปเป็นปัญหาอื่นลามใหญ่โตขึ้นไปอีกดังนั้นความ
ค่ะ
อืม
อบอุ่นในครอบครัวการดูแลในครอบครัวความเข้มแข็งของสถาบันครอบครัวนั้นเนี่ยจะเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่จะลดปัญหาเรื่องคนไร้บ้านนะครับ
ค่ะ
ค่ะแต่ทีนี้เนี่ยมันก็ยากน้ำตีอย่างบางทีเราเห็นเนี่ยคือบางทีเขาก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้หรืออะไรเงี้ยเราเห็นเขายืนยืนอยู่หน้าตาไม่น่าไว้วางใจคือคือบางที
ค่ะ
คือมันก็ยากเนาะแล้วกว่าจะไป
เพราะว่าคนคน
อืม
แจ้งหรือจะอะไรเงี้ยคือเราแจ้งได้ก็ต่อเมื่อเราเห็นพฤติกรรมที่มัน
ครับ
มันดูแล้วมันไม่น่าปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะเออ
อา
แต่ว่าต้องต้องต้อง
เนี่ยมันจะเป็นปัญหาอย่างเงี้ย
ต้องดูให้ดีก่อนนะครับบางทีเนี่ยเขามายืนเออเคยบางทีมีกรณีอย่างนี้ด้วยครับพี่อ้อว่าเขาไปยืนรออย่างเช่นว่าพรุ่งนี้เช้าจุดตรงนี้จะมีการแจกของ
ใช่
อ
ค่ะ
ครับ
า
ก็จะมีคนเร่ร่อนบางกลุ่มเนี่ยมารอสถานที่ก่อนเลย
มารอเตรียมอืม
มารอมารอรับของนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
หรือบางทีเนี่ยเราเห็นตาม ท่ารถหรือว่าตามที่ป้ายรถเนี่ยเขาจะ
ค่ะ
ไปเดินทางเนี่ยนะครับใช้ใช้โหมดการเดินทางโดยรถเมล์หรือรถรถไฟหรืออะไรเนี่ย
อ่า
เอ่อมารอรถตั้งแต่เช้ามืดแล้วก็มานอนรอเพื่อไปหางานทำในจุดอื่นๆเนี่ยนะครับ
ใช่
อืม
ก็ก็เคยมีเหตุการณ์อย่างนั้นเหมือนกัน
ใช่บางทีเขาไม่ได้เร่ร่อนขนาดนั้นแต่ว่าเขาเขาเหมือนกับต้องไปแต่เช้าหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเอาง่วงนอนหรืออะไรเงี้ยด้วยสภาพ
นะครับ สภาพเศรษฐ สภาพเศรษฐกิจโดนบังคับก็มี
อืม
เศรษฐกิจหรือเหมือนเหมือนเราเคยนึกภาพออกสมัยเราเด็กๆเราจะเห็นคนไปนอนตามสถานีรถไฟอ่ะ คือมารอรถ
ใช่ครับไปรอ
อ
อ่ะ
ไป
เพราะว่า
า
รอแต่เช้ามืดเลยอะไรแบบนั้น
เอออะไรอย่างเงี้ยมันก็ยากเนาะมันแยกยากตรงเนี้ยมันก็เคยมีเคสที่ไปจับผิดจับถูกมั้างไหมฮะรัฐมนตรี
ครับ ถูกต้อง อ่าก็ที่เจ้าหน้าที่รายงานมาว่ายกตัวอย่างมาเขาคาดว่าคงเกิดเหตุการณ์แล้วถึงได้ยกตัวอย่างให้ผมได้
ค่ะ
ค่ะ
ฟัง
อืม
นะครับว่าเขามาจะรอขึ้นรถไปต่างจังหวัดบ้างจะไปพื้นที่นั้นพื้นที่นี้บ้างเพื่อที่จะไปหางานนะครับเพราะงานแถวที่เขาอยู่นั้นมันไม่มีก็เคยเกิดเหตุอย่างนั้นขึ้นมานะครับดังนั้นบางทีก็แต่ต้องบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนเร่ร่อนหรือคนไร้บ้านเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่จะมีที่อยู่นะครับจะมีครอบครัวจะมีบ้านอยู่แต่เจ้าตัวเลือกที่จะไม่อยู่
แต่เขาไม่อยากอยู่
อืมไม่ชอบอยู่
จะด้วยเหตุผลใดๆ
อา
นะครับไม่ว่าจะเป็นอาการทางจิต
อืม
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นการโดนทำร้ายไม่ว่าจะเป็นครอบครัวดูแลไม่ไหวก็เลยผลักไสส่งออกมาอยู่ตามท้องถนนอันนี้ก็มีอยู่
ค่ะ
สองสาม เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้นะครับ
ค่ะ ท่านวราวุธคะ อย่าง อย่างคุณผู้ฟังเนี่ย ส่ง ส่งคำถามเข้ามาบอกว่าถ้าเป็นคนไร้บ้าน ไม่ ไม่ ไม่ใช่คนไทยอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
สามารถที่จะ
อ่าอันนี้ก็จะเป็นอีกกรณีหนึ่ง
จับได้ไหมคะ
เออ เออ
อันนี้เนี่ยเราก็จะเชิญตัวไปนะครับประสานงานกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแล้วก็เชิญตัวไปสอบปากคำแล้วก็ดูว่ามาจากที่ไหนแล้วก็จะส่งตัวกลับถ้าประเด็นว่าไม่ใช่คนไทยอันนี้ก็จะ มีวิธีทางที่ง่ายขึ้นเพราะว่าเราจะต้องส่งตัวกลับไปที่ต้นทาง
อื
นะครับ
อ่า
ม
ไม่
ค่ะ
คือคนเหล่านี้ก็ต้องไม่มีเอกสารแสดงว่าไม่มีเอกสารอะไรในตัวแล้วจะส่งมายังไงคะ
อันนี้ก็คงต้อง มามามาติดที่พมอีกแล้วครับถ้าหากไปไม่ได้ก็คงต้องมาแปะอยู่ที่
<laughs>
ค่ะค่ะ
ที่พมอีกแล้วครับใช่ครับ
อืม
อ่ามี มีมี
โอ้
มีคุณผู้ฟังอีกหนึ่งท่าน คุณสุภลักษณ์บอกว่าชื่นชมการทำงานของพม.เขตหลักสี่นะ เพราะว่าเมื่อแจ้งมีขอทานมีเด็กมาด้วยมาดำเนินการทันที
ค่ะ
แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มเดิมๆ มาจากเพื่อนบ้านของไทยทั้งนั้นเลยนะคะ
อ่า
ครับคือต้องเรียนว่ากรณีขอทานที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยถามว่าทำไมจับแล้วมาอีกจับแล้วมาอีกก็คือว่าถามจับแล้วเนี่ยเราส่งตัวกลับไหมส่งกลับนะครับ
ค่ะ
อืม
แต่ด้วยความที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยเขาก็จะเดินทางเข้ามาตามช่องทางธรรมชาติ
ช่องธรรมชาตินี่แหละ
อ่า
แล้วก็ เราก็หลบเข้ามาอีกนะครับ
ค่ะ
ถามว่าจะ blacklist ไหมก็ก็ไม่รู้จะ blacklist ยังไงเพราะเขาไม่ได้ผ่านเข้ามาตาม
ก็มันไม่ได้เข้ามาถูกต้องเออ
อื
ถูกต้องใช่ครับ
ม
อืม
ใช่ครับอันนี้ก็ต้องก็ก็ต้องขออภัยพี่น้องประชาชนที่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนแต่ว่าหัวใจเรื่องขอทานเนี่ยอันนี้ขออนุญาตข้ามเรื่องจากคนเร่ร่อนมาเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ขอทาน
ค่ะ
อ่า
นะครับ
มันก็เกี่ยวเนื่องกัน
ต้อง
อืม
ต้องบอกว่าวิธีที่จะแก้ปัญหาเรื่องขอทานได้
อืม
มีประสิทธิภาพที่สุดเนี่ยต้องขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนหยุดให้ทาน
ไม่ให้ อืม
คือจริงๆมันเป็นสิ่งผิดกฎหมายด้วยใช่ไหมคะ
นะครับเพราะ
คุณวราวุธ ต้องย้ำแบบนี้เนาะ
ถูกถูกต้องครับถูกต้องครับ
อืม
อืม
กิจกรรมการขอทานเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายในประเทศไทย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยตราบใดที่ยังมีคนให้อยู่ตราบนั้นมันก็จะมีคนขอ ลองนึกภาพว่าถ้าหากว่าขอทานมานั่งอยู่ที่สมมติมานั่งอยู่ที่สยามสแควร์เนี่ยนั่งตั้งแต่เช้ายันดึกเนี่ยทั้งวันได้เงินสามบาทเนี่ยคงไม่มีใครอยากมานั่ง
ค่ะ
ค่ะ
นะครับหรือว่าจะไปนั่งที่ไหนก็แล้วแต่ลงทุนนั่งมาตั้งแต่เช้ายันเย็นเช้ายันเย็นทุกวันเนี่ยผ่านไปอาทิตย์นึงได้เงินมาสิบกว่าบาทเนี่ยผมคิดว่าคงไม่มีใครอยากจะนั่งแต่ทุกวันนี้ที่มีขอทานให้เห็นตามเรื่อยไปเนี่ยก็เพราะว่ารายได้เขาดีดีถึง
ค่ะ
อืม
ขนาดที่ว่ามันคุ้มที่จะจ่ายค่าปรับกับเจ้าหน้าที่ตำรวจโดนจับไปแล้วนะครับก็ปล่อยออก
ขายได้
ค่ะ
มานะครับจ่ายค่าปรับอะไรเสร็จก็กลับมานั่งใหม่เพราะรายได้มันดี
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยหนึ่งในสิ่งที่ผมพยายามจะแก้ไขกฎหมายเนี่ยกำลังถกหารือกันกับผู้
อืม
อืม
เชี่ยวชาญหลายๆฝ่ายว่าเป็นไปได้ไหมการกฎหมายเนี่ยเราจะเพิ่มโทษว่าคนให้ทานก็ผิดด้วย
โอ้โฮ
เออ
นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเพราะว่า
บางทีมันก็สงสารไหมลำตีดิฉันน่ะเป็นหนึ่งคนที่บางทีแบบว่าเด็กแบบอุ้มเด็กมาแล้วแบบว่าเหมือนคือบางทีเราก็
คนขอทานเนี่ย
อา
จะไม่ให้แล้วก่อนหน้านี้น่าใจแข็งบอกว่าบอกพี่พี่สาวว่าตัวดีให้ก็เลยบอกว่าอย่าไปให้เพราะว่าไม่เพราะเคสก่อนหน้านี้มันเคยมีขโมยเด็กด้วยไงลำตีก็เลยบอกว่า
เห็นใจเห็นใจ
ครับ
อย่าไปให้เลยเหมือนเราส่งส่งเสริมก็บอกว่าแต่อย่างน้อยเด็กมันก็ได้กินนะเธอแบบเด็กมัน
อืม อืม
อย่างน้อยมันเด็กก็คงได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ๆ
เนี่ยคือความสงสารของเรานี่แหละ
คือ เรื่องขอทานเนี่ยเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนในเซนส์ที่ว่า
อืม
อีกทีนึงเนี่ยที่เราต้องระวังเนี่ยก็คือว่าบางครั้งมันเกี่ยวข้องกับเรื่องการค้ามนุษย์หรือเปล่า
ค่ะ
อืม มันก็มี
นะครับไป
อืม
อยู่
ขโมยเด็กเข้ามาหรือเปล่า
นั่นน่ะแหละนี่แหละ
อืม
ไปจงใจทำให้คนพิการหรือเปล่าเพื่อมาขอทานอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
ค่ะ
นะครับคงต้องคงต้องพิจารณากันให้ดีเพราะว่าถ้าเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยอันนี้เราแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วจับเลย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เริ่มดีตอนนี้ภาพรวมอ่ะมีการมีการ รวบ เก็บสถิติไหมคะว่าตอนนี้ณปัจจุบันหลังจากที่พยายามแก้แล้วเนี่ยขอทานในประเทศไทยเนี่ยจะมีมีจำนวนสักเท่าไหร่คะ
อา
เอ่อตอนนี้เนี่ยต้องเรียนว่าจำนวนขอทานเนี่ยลดลงมากพอสมควร
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็แล้วก็เอ่อทางเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ย ผมเอ่อเรากำลังเร่งคอยดูแลทุกพื้นที่อันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนที่คอยแจ้งข่าวเข้ามานะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเวลาได้ยินข่าวปุ๊บมีทางศูนย์สรสหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ได้รับแจ้งเหตุเนี่ยนะครับเราก็จะลงไปดำเนินการทันทีนะครับภายในสามสิบนาทีอย่างที่ผมได้ได้ได้เรียนให้ทราบนะครับแล้วก็แต่ว่าเห็นใจเจ้าหน้าที่ตำรวจเหมือนกันเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าทำไมคนคนบางหลายคนถามนะครับว่าจับแล้วทำไมถึงปล่อยออกมาอีกจับแล้วทำไมถึงปล่อยออกมาอีกก็คือว่าพอจับไปแล้วเปรียบเทียบปรับแล้วเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คงก็ก็ไม่อยากจะเก็บเอาไว้ในห้องขังเหมือนกันเพราะว่า
นั่นน่ะสิ <chuckles> เต็มเหมือนกัน
มันมัน มันมันก็เต็มหมด
เต็มเหมือน
นะครับ
ค่ะ
กัน
แล้วพอถึงเวลาเนี่ยก็จะต้องส่งมาให้ที่พม
โอ้ ค่ะ
ทีนี้พอมาถึงพมปุ๊บก็จะเจอเหตุการณ์คล้ายๆกันก็คือว่าถ้าเจ้าตัวนะครับสมัครใจเราก็จะเชิญเข้าไปอยู่ที่สถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งมาฝึกฝีมือเอ่ยอะไรเอ่ย
อืม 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 อันนี้แหละหัวใจหลักสำคัญ
ค่ะ
นะครับ
เลย
แต่ถ้าเจ้าตัวไม่สมัครใจเพราะว่าการขอทานเนี่ยมันง่ายนะครับ
อืม
ง่ายไงไม่ต้อง
อืม
นั่งอยู่เฉยๆบ้านก็ไม่ต้องเช่าข้าวก็ไม่
ทำอะไร ค่ะ
ค่ะ
ต้องซื้ออยู่ๆก็มีคนเอาของมาแจก
มีข้าวกินมีของแจก
แถมบางที่มีห้องน้ำให้ใช้ด้วย นะครับก็เลยเล่นง่ายขอตังค์ดีกว่าง่ายดีภาษีก็ไม่ต้องเสีย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืม
นั่งบางคนเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยได้เป็นพันบาทก็มี นะครับถ้า
อืม
ค่ะ
รวมๆเดือนหนึ่งแล้วเนี่ยดีไม่ดีอาจจะเยอะกว่าเอ่อเงินเดือนขั้นต่ำของนักศึกษาจบปริญญาตรีอีกนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่จะเป็นประสิทธิได้ประสิทธิภาพที่สุดคือหยุดให้
อืม
นะครับ
ค่ะ
อืม
อ่าถ้าเป็นเรื่องของทานก็คือหยุดให้แล้วก็อาจจะมี
อันนี้
ใช่ครับ
การแก้กฎหมายด้วยคนไร้บ้านด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับแต่ว่าประเด็นเรื่องคนไร้บ้านเนี่ยจะจะละเอียดอ่อนกว่านิดนึง
อา เอ๊ะอย่าง
ละเอียดอ่อน
อื
ครับ
จริงแต่บางคนเขามีบ้านจริงนะคุณตีรวมบวก
ม
ถูกต้องครับ
กับคอ คือคือเหมือนแบบบางคนเนี่ยมายิ่งตอนนั้นเนี่ยที่เห็นชัดคืออย่างช่วงโควิดเนี่ยแล้วเหมือนจะหายแต่จริงๆแล้วอ่ะเขามีบ้านแต่เขามารอเอาของแจกแล้วเขาก็กลับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ก็มานั่งรอเลยนะ
อืม อืม
คือคือ
แล้วบางทีรอของแจกเสร็จเอาไปขายต่ออีกนะครับ
ทะเลาะกันด้วยเอาไป ขายต่อแล้วก็ทะเลาะ
อืม
อันนี้
กันอันเนี้ย
ค่ะ
อันนี้เห็นประจำเลยเคยมีแบบว่าเอาไปรับอาหารมาแถวราชดำเนินแล้วเอาไปขายนักท่องเที่ยวแถวข้าวสารเนี่ยเราจะเห็น
ค่ะ
อ๋
ค่ะ
นะครับถ้าเกิดเจอเช่นนั้นเราก็จะดำเนินการจับเลย
อ
ค่ะแต่ว่าใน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 อีกแง่มุมหนึ่งบางส่วนก็ต้องยอมรับว่าคนไร้บ้านบางส่วนเองก็อาจจะมีเรื่องของรายจ่ายที่ไม่เพียงพอด้วยใช่ไหมคะก็มาอาศัย
เหมือนกันนะครับ ถูกต้องครับ
พื้นที่ตรงเนี้ยในการหลับนอนในการเป็นที่อยู่อาศัย
อย่างที่อย่างที่ผมได้เรียนเบื้องต้นว่ามันจะเกิดจากปัญหาสองสามอย่างหนึ่งในนั้นก็คือปัญหาเรื่องเศรษฐกิจนะครับเพราะว่าพอรายรับรายจ่ายในครอบครัวไม่เพียงพอเกิดอาการระหองระแหงกันขึ้นนะครับก็ก็โดนขับไล่ออกมาอยู่นอกบ้านนะครับแล้วถ้าสังเกตเนี่ยคนไร้บ้านส่วนใหญ่เวลาเขาไปนอนกันอยู่เนี่ยเขาจะไม่รวมตัวกันกระจายเขาจะกระจายกันไปแล้วก็จะไปอยู่ตามที่ที่มันสว่างสว่างนะครับเพราะว่ามันรู้สึกปลอดภัย
อืม อืม ค่ะ
อ
อืม
บางคนือาจจะโดนทำร้ายมาบางคนอาจ
ม
ค่ะ
จะมีมีเหตุการณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้นมาก็ทำให้ออกมาอยู่ข้างนอกบ้านแล้วก็อยู่ที่สว่างๆเพราะเขารู้สึกว่าเขาปลอดภัย
อืม
อืม
ค่ะค่ะนี่มีคุณผู้ฟังฝากถามมาด้วยบอกว่าฝากให้ท่านยื่นเรื่องแก้กฎหมายดูแลคนเร่ร่อนให้ใหม่ด้วยครับจะได้ป้องกันไม่เกิดกรณีประชาชนถูกคนเร่ร่อนทำร้าย
อืมอันนี้สำคัญ
แล้วก็เอาผิดไม่ได้นะคะเอ๊ะในส่วนของพมเองเนี่ยจะมีโครงการหรือมีนโยบายอะไรใหม่ๆไหมคะหรือว่าจะมีเป้าหมายในการลดจำนวนของคนไร้บ้านคนขอทานทั่วประเทศในอนาคตยังไงบ้างไหมคะ
คือต้องเรียนว่าเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยพมเราเนี่ยมีเอ่อเรียกว่ามีมาตรการในการที่จะช่วยเหลือเยอะหลายเรื่องนะครับอย่างเช่นโครงการห้องเช่าคนละครึ่งนะครับเป็น
ค่ะ อืม
อ๋อ
โครงการที่ต้องบอกว่าเอ่อเราจะช่วยหาห้องเช่าราคาถูกให้นะครับเป็นห้องเช่านะครับไม่ใช่บ้านเช่านะครับแล้วก็เอ่อเราจะช่วยหางานให้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อาค่ะ
เอ่อฝึกฝีมือหางานให้ด้วยแล้วก็ไอ้ไอ้ไอ้ที่บอกว่าคนละครึ่งเนี่ยคือว่าเราจะออกให้ครึ่งหนึ่งส่วนอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับจะเป็นรายได้ที่เจ้าตัวเนี่ยจะหาได้จากการที่เราฝึกฝีมือแล้วให้เขาไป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 ทำงาน
ค่ะ อ่า
ค่ะ
อันนี้ดีเนาะ
แต่ปรากฏว่าส่วนใหญ่เนี่ยต้องเรียนต้องเรียนพี่อ้อตรงๆเลยครับกับคุณเก๋ว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนจะขี้เกียจ
ค่ะ อื
แล้วก็ไม่เอาอยู่
อ้าว
ม
เฉยๆ
อืม
อยากอยู่เฉยๆ
ขอทานได้กว่า
อืม
ไม่อยากทำงานมีข้าวกิน
ใช่ครับดังนั้นเนี่ยเอ่อคือสิ่งหนึ่งที่ผมพึงตระหนักไว้เสมอเลยก็คือว่าไม่มีของฟรีในโลก no such thing
ค่ะ
อื
as free lunch
ม
อยากได้เงินต้องทำงาน
ต้องทำงานดิเรายังทำงานเลยเนาะอืม
ดังนั้น สิ่งที่พมทำตลอดที่ผ่านมาก็คือพยายามที่จะเสริมศักยภาพแล้วหางานให้เขา
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแต่เจ้าตัวเนี่ยต้องสมัครใจแล้วก็อยากที่จะทำงานด้วย
ค่ะหมาย
นะครับแต่
อืม
ถึงว่าเราฝึกอาชีพแล้วเราเราหาแหล่งขายเขาไหมบางทีเนี่ยบางคนทำแต่เขาไม่รู้จักว่าจะไปขายที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว่ามัน หางานบางครั้งเนี่ยหางานที่ทำกับภาคเอกชนเอ่ยนะครับเป็นพนักงานเป็นอะไรอย่างนี้เลยเนี่ยมี
อืม ค่ะ
นะครับแต่บางครั้งเนี่ยเจ้าตัวไม่ค่อยจะอยากเพราะว่าเป็นคนเร่ร่อนหรือว่าเป็นขอทานเลยเนี่ยง่ายกว่าคือไม่ต้องทำอะไรอยู่เฉยๆแล้วมีคนเอาของมาให้อยู่
อื
เนี่ยสิ
เฉยๆมีคนเอาเงินมาให้อย่างเนี้ยมันง่ายกว่า
ม เออ ค่ะ
นะครับแต่ว่าแต่ว่ามันก็
โอ้มันยากตรงนี้เนาะว่าเราจะแก้
มันมันก็ไม่ถูกต้องมันก็จะเป็นเกิดภาพที่ไม่ดีแล้วก็เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายด้วยนะครับ
ค่ะค่ะ
อืม จริงๆแถวบ้านดิฉันก็มีนะมีคุณลุงคนหนึ่งแกก็จะดูมอมแกก็อยู่ของแกแล้วแกก็จะคอยมองนู่นนี่นั่นแต่ก็ไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ใครเขาก็แบบคนที่ขาย ขาขายของที่ปากซอยนี้ก็มีอะไรก็ให้แกกินอะไรเงี้ยแต่แกก็จะไม่แกก็ไม่กลับบ้านด้วยนะเขาบอกแกมีบ้านด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วลุงแกก็นอนอยู่แถวหน้าเซเว่นนั่นน่ะ
อืมแต่
อืม
คือ
แกก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรขอ
ใช่ครับ
ไม่แต่เราก็เสียวๆบางทีแกเดินเดินไปแกก็มองมองอะไรเงี้ยเราก็คือ
อะไรมาก อืม
ก็หวาดหวาดแต่เราก็ไม่
เพราะว่าสำคัญว่าคนเร่ร่อนเนี่ยครับยิ่งอยู่ข้างนอกนานเท่าไหร่เนี่ยถ้าหากว่ามีการผิดปกติทางจิตเนี่ย
เออ
มันจะทวีความรุนแรงมากขึ้นมากขึ้น
อ
อันืเนี้ยน่ากลัว
มถ้าไม่ได้รับการรักษาเนาะอย่างที่บอ
อันนี้เรา
อืม
ใช่ครับ
กว่าอยู่ๆมา
ทำร้ายเรา
ชกที่เนาะเออเนี่ยมันก็อันตรายเหมือนกันเนาะ อ่ะ
ใช่ครับ
ก็
ค่ะ
ช่วยกันช่วยกันนะคะต้องขอบคุณรัฐมนตรีมากเลยค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ ครับผมครับครับสวัสดีครับส
ค่ะ
ค่ะคุณวราวุธศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์อืม
วัสดีครับ
อืม